ด้วยสัจจะที่ฉัน
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยครั้งที่สาม ผู้รับการประเมิน นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ประวัติส่วนตัว นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จบการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชาพลศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นนักศึกษาฝึกสอนที่โรงเรียนอนุบาลสาธิต คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นพนักงานจ้างตามภารกิจ ตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาการกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
ใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ ได้เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่โรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง
ทำความดีเพื่อชาติไทย
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ให้คำปรึกษานักเรียนทั้งเรื่องเรียนและเรื่องส่วนตัว รวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หากพบการกระทำที่ไม่เหมาะสม จะคอยให้คำแนะนำตักเตือนเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป
ฉันภูมิใจที่ทำตาม
ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี คอยรับนักเรียนในเวลาตอนเช้า และส่งนักเรียนกลับตอนเวลาเลิกเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาความปลอดภัยในวันหยุดราชการ ด้านปฏิบัติการสอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบสอง คาบ รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จำนวน หก คาบ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สาม คาบ
เพื่อพ่อหล แห่งไทย
การปฏิบัติตน นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ละทิ้งราชการ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการ และสังคม เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับงานราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รักการปฏิบัติหน้าที่การสอนและหน้าที่ต่างๆ
ตนได้ทำอะไร
ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรม ด้วยความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง
ด้วยสัจจะ
ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนทางสายกลาง และความไม่ประมาท มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพสภาวะแวดล้อมได้ดี มีส่วนร่วมในการอ่าน รักความเป็นไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับบุคคลในแวดวงของตนและชุมชน
โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราช
การพัฒนาตนเอง นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ เข้าร่วมการอบรมสัมมนาความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนอยู่สม่ำเสมอ
คันรับใช้งานเพื่อ
ทางด้านความฉลาดทางอารมณ์ นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ สามารถทำงานได้ภายใต้สภาวะความกดดัน และมีความอดทนเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียด โดยยึดหลักธรรมตามคำสอนของทางศาสนาในการดำรงชีวิต โดยการหมั่นละหมาด ขอพร และนั่งสมาธิ ทำให้จิตใจสงบ เพื่อให้สามารถควบคุมอารมณ์ และสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้ในทุกสถานการณ์
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ด้านการสร้างแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ มุ่งมั่นในการทำงานอย่างอุตสาหะ ไม่ทิ้งงานในในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตามแผนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ
ไทย
การพัฒนาบุคลิกภาพ นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ โดยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น พร้อมทั้งปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ให้บุคลิกภาพเหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู โดยแต่งกายสะอาดถูกต้องสุภาพเรียบร้อย เหมาะกับกาลเทศะ
ภูมิใจที่ทำตามได้จริง
การปรับตัว ดำรงชีวิตด้วยความสุภาพเรียบร้อย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และสำรวมอยู่เสมอ มีกิริยามารยาท การแสดงออกทางกายวาจาที่สุภาพ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนครู นักเรียน ผู้ปกครอง เป็นต้น การปฏิบัติงาน นายฮาซิม อับดุลเลาะห์ มีความอุตสาหะอดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่ทำการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียน และมีการทำรายงานผลการเรียนของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้จากสถานศึกษา มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาประยุกต์ใช้ โดยมุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมระหว่างการเรียนรู้ ร่วมสร้างค่านิยมที่ดีงาม ความภูมิใจในการเป็นคนไทย ให้แก่ผู้เรียน และนอกเหนือจากการปฏิบัติงานด้านการสอนแล้ว ยังให้การร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษา และกิจกรรมของชุมชนที่จัดขึ้น โดยนำองค์ความรู้และประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงานต่อไป ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในการเตรียมความพร้อม พัฒนาอย่างเข้ม ทั้งยังให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป